สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระเสาร์นะคะ แต่เราจะมาพูดถึงในช่วงที่ดาวพระเสาร์กำลังจะโยกย้าย เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ดวงดาวจะทิ้งทวนนั่นเองค่ะ ดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ดาวใหญ่ เมื่อมีการโคจรโยกย้ายราศีเขาจะส่งแรงกระเพื่อม คือส่งแรงทิ้งทวนให้กับแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับแรงกระเพื่อมในด้านใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระเสาร์กำลังจะโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งแรงกระเพื่อมจะส่งอิทธิพลในเรื่องของดาวทิ้งทวนต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระเสาร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะในวันที่ 1 มีนาคมปี 2566 ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกุมนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตานะคะและดาวพระเสาร์จะอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้เป็นระยะเวลากว่า2ปีนั่นก็คือประมาณ2ปีครึ่งนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายจริงวันที่1มีนาคมแต่ว่าก่อนที่ดาวจะย้ายเนี่ยมันจะมีอิทธิพลในเรื่องของแรงกระเพื่อมในเรื่องของการทิ้งทวนของดวงดาวในเรื่องของการผลักตัวคุณผลักตัวเองออกกำลังจะเข้าสู่เรือนใหม่แล้วมันจะมีเหมือนกันเหมือนแรงถีบส่งประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวหรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามากระทบต่อตัวคุณนะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าดูเพื่อรู้ดูเพื่อได้วางแผนดูเพื่อได้เตรียมตัวนั่นเองค่ะนี่คือหลักใหญ่ใจความของการดูดวงชะตานั่นเองนะคะดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ดาวใหญ่ดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวแห่งความหนักความเหนื่อยความเครียดค่ะเมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่ามาอยู่ในเรือนเสียแต่ดาวพระเสาร์เขาก็ถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นดาวเสียมาอยู่ในเรือนเสียแบบนี้ปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายมากกว่าที่ผ่านมาเพราะ เพราะอะไร เพราะก่อนหน้านี้ที่ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนปัตตนิอยู่ในราศีมังกรนั้นเขาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะดาวโทษทุกข์เล็งลัคนาราศีเกิดในระยะ2ปีกว่าที่ผ่านมาคุณมีความทุกข์ใจมีความหนักอกหนักใจมีความเหนื่อยมีความเครียดในบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างมากแต่ในระยะนี้ก็จะคลี่คลายลงเพราะว่าดาวไม่ได้เล็งแล้วนะคะแต่ในช่วงที่ดาวทิ้งทวนหรือว่าแรงกระเพื่อมก่อนดาวย้ายเนี่ยมันก็จะเป็นรอยต่อค่ะมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจหรือต้องเลือกนะมันจะมีทางเลือกมาให้คุณ2ทางอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคุณอาจจะต้องเลือกว่าคุณจะคบกับคนนี้ต่อหรือคุณจะพอแค่นี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เข้ามาคำว่าพอแค่นี้หรือคำว่าเลิกรากันมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะให้คุณคิดว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราจะมีความสัมพันธ์ถลำลึกมากกว่านี้จบกันตั้งแต่ตรงนี้ก็ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันจะมีเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเลือกนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างที่สมัยบอกไปหรือมันอาจจะเป็นในเรื่องของทีมงานก็ได้เพราะปัตตานีหมายถึงทีมงานหมายถึงเพศตรงข้ามหมายถึงหุ้นส่วนหมายถึงลูกค้าคุณมีเกณฑ์อาจจะเสียลูกค้าคนนี้แล้วไปได้ลูกค้ารายใหม่ถ้าใครทำธุรกิจทำกิจการนะคะก็ขอให้ฟังไว้แล้วก็นำไปปรับใช้ในงานของตัวเองในดวงชะตาของตัวเองว่ามันเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องใดในส่วนใด นะคะท่านใดที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ ใครที่มีพื้นฐานความสัมพันธ์ดีเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักความใคร่นะคะก็อาจจะไม่ได้เกิดปัญหาเพียงแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางเรื่องของการห่างไกลกันนะใครที่ความสัมพันธ์แข็งแรงรักกันดีเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกันในระยะนี้แฟนคุณต้องไปอบรมไปสัมมนาที่นั่นที่นี่หรือตัวคุณจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดชั่วคราวนะคะในช่วงที่ดาวทิ้งทวนเนี่ยก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะเพราะดาวพระเสาร์โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะซึ่งเรือนมรณะมันเป็นเรือนของสุขภาพ คู่รักคนรักของคุณอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะส่วนท่านใด ที่มีพื้นฐานความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยแข็งแรงคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้มากขึ้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณและคู่ทะเลาะกันบ่อยอาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดต้องวางแผนอาจจะมีเหตุให้เข้าใจกันผิดนะหรืออาจจะมีเหตุให้หึงหวงกันมันเกิดขึ้นได้อาจจะมีความลับต่อกันหรืออาจจะมีเรื่องที่จะทำให้ทะเลาะกันนะขัดแย้งกันความคิดความเห็นไม่ลงตัวกันในระยะนี้ก็เป็นไปได้ นะคะมันก็อาจจะเกิดลักษณะเนี้ยกับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะการที่ดาวปัตตนิมาอยู่ในเรือนมรณะมรณะหมายถึงจบจากบางสิ่งเพื่อเริ่มบางสิ่งมรณะหมายถึงการเปลี่ยนสถานะนะคะจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งหรือเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่สถานที่หนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่บางคนอาจจะเปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นแฟนหรือใครที่เคยคบกันเป็นแฟนก็ต้องลดสถานะมาเป็นเพื่อนมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอีกประการหนึ่งค่ะดาวพระเสาร์เป็นดาวแห่งความเครียดความหนักเป็นดาวโทษทุกข์เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนสุขภาพแบบนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณทำงานเยอะขึ้นทำงานหนักขึ้นนะคะแล้วก็มีผลกระทบต่อด้านสุขภาพนอนน้อยลงนอนหลับไม่สนิทมีการปวดหัวเป็นไมเกรนปวดท้องความเครียดลงกระเพาะต่างๆนานาเนี่ยมันมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะฉะนั้นการพยากรณ์ดวงชะตารู้เพื่อวางแผนคุณก็ต้องเตรียมตัวในการดูแลตัวเองหรือคุณอาจจะต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินแบ่งเวลาออกกำลังกายจัดสรรเวลาให้ดีเพราะว่าอีกไม่นานงานมันจะเยอะขึ้นเรื่องราวต่างๆมันจะยุ่งมากขึ้นกลัวไม่มีเวลาให้คนรักก็ต้องคุยกับเขาทำความเข้าใจกับเขาให้ดี นั่นเองค่ะอีกประการหนึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ดินนะคะบ้านรถที่ดินคอนโดนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องมีการขยับขยายที่อยู่อาศัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัยย้ายแผนกงานย้ายตำแหน่งหรืออาจจะเป็นการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะหรืออาจจะเป็นการขายที่ขายทางขายรถแบบนี้ก็ได้มันก็จะเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์เกี่ยวข้องกับมรดกเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ของคุณนั่นเองค่ะเพราะเป็นลักษณะของดาวพระเสาร์นะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นหลักใหญ่ใจความของการดูดวงชะตานะคะสมัยก็อยากจะให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านได้เตรียมตัววางแผนกันไว้ด้วยนะคะและก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ